สวัสดีครับผมโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับผมวันนี้นะครับผมช่างต้อมนะครับก็ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทุกพื้นที่ทุกภูมิภาคนะครับทั้งต่างประเทศในประเทศต่างจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ ที่รับชมอยู่นะครับผมวันนี้นะครับผมผมมารีวิว เสื้อสูบเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับผมตัวนี้เป็นเสื้อสูบของลูกค้านะครับ อ่า เกรด A นะครับผมก็เป็นแท้โรงงานนะครับผม ก็คุณสมบัติมันนะครับตัวนี้ก็คีบหนานะครับ เนื้อเนียนสวยนะครับผมไม่ต่างกับแท้เลย นะครับที่สำคัญนะครับปลอกสูบก็แข็งแรง นะครับผม ตัวนี้นะครับ มาจากโรงงานก็ standard เลย ห้าสิบสองจุดสี่ นะครับ ก็ทำการคว้านเป็น ห้าสิบหก นะครับผมนี่ครับ ห้าสิบหก นะครับผมปาดหัวหลบวาล์วนะครับใส่วาล์วเดิมให้ลูกค้านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะทำการขัดเสื้อสูบนะครับผม ก็เดี๋ยวตรงนี้ต้อง taper เก็บนิดนึงครับเพราะว่าคว้านมานะครับ ยังไม่ได้ taper นะครับผมเดี๋ยวต้อง taper ปลอกหน่อยนึงนะครับเพื่อที่ว่าให้ปลอกเข้าง่ายๆนะครับผม ตัวนี้เป็นสเต็ปลูกสูบนะครับ แอล เอช เค นะครับเป็นลูก อย่างดีนะครับเป็นลูกแข่งนะครับที่หลายๆทีมแข่งใส่กันนะครับผม แต่ว่าเอามาใส่นะครับรถดันโลขี่เล่นยิ่งทนไปใหญ่นะครับผม ก็คว้านให้นะครับ พอดีพอดีนะครับเหลือไว้ขัดเยอะนะครับสังเกตนะครับ ถ้าเราขัดน้อยนะครับผมมันจะไม่ค่อยหมดรอยนะครับทำให้มีเส้นอยู่ นะครับกินน้ำมันเครื่องนะครับผมอันนี้เราจะขัดรอยคว้านจนหมดเลยนะครับผมเป็นเนื้อปอกจริงๆ นะครับผมขัดลายสลับกับขัดเงานะครับ ตัวนี้ก็ปาดหัวหลบวาล์วใส่ได้เลยนะครับเป็นสเต็ปวาล์วเดิมนะครับผม ก็ลูกค้าสั่งไปแก้อาการกำลังอัดไม่ถึงหรือกำลังอัดไม่พอ นะครับส่วนมากถ้าเป็นห้าหกเนี่ย จะนิยมใส่ลูกคาเซ่กัน นะครับทีนี้ลูกคาเซ่นะครับ สลักก็สิบสามมิลขนาดห้าหก ใส่ได้เลยครับแต่ว่าหัวลูกสูบมันจะขึ้นไม่สุดขอบปอกนิดนึงนะครับ พอขึ้นไม่สุดขอบปอกกำลังอัดก็หายนะครับแล้วบวกกับหัวเรียบด้วยนะครับเป็นหัวแบนนะครับคาเซ่ร้อยยี่สิบห้านะครับพวกเชียร์พวกเนี้ย รถชักเดิมบางคนใช้แคมยกเยอะนะครับกำลังอัดมันก็เลยไม่ถึงพอไม่ถึงก็ต้องแก้กันนะครับนี่ครับ ใช้เป็นลูกนะครับผม หัวนูนเข้าไปนะครับผมก็นูนไม่มากนะ กลางประมาณสิบห้านะครับหัวสิบสามครึ่งนะครับผมแต่นูนกว่าลูกคาเซ่ที่ลูกค้าใช้อยู่นะครับนี่ก็กำลังอัดเพิ่มมา ยี่สิบถึงสามสิบ พี เอส ไอ แล้วนะครับผมอย่างน้อยๆนะยี่สิบ พี เอส ไอ เห็นแน่นะครับ จากใส่ของเดิมกำลังอัดประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยใส่ลูกนี้ไปสองร้อยแน่นอนนะครับ เพราะว่าหัวมันจะเต็มกว่านะครับเราปาดได้ใครจะเอานูนเข้าเบ้าเลยก็ได้ครับแต่นี้ วาล์วเดิมนะครับผมก็ ไม่ต้องนูนมากนะครับกำลังอัดสองร้อยกำลังดีนะครับ ใช้ไปเดี๋ยวก็เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ก็ดันโลได้นะครับไม่ต่ำกว่านี้นะครับผม แต่ถ้าเป็นรถแข่งก็บีบไปเลยครับสองร้อยบวกสองร้อยห้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อย นะครับถ้าเยอะเกินเราค่อยมาทอนออกเอานะครับผมอันนี้เราก็จะ taper ก่อนนะครับแล้วมาขัดกันครับ อันนี้เราก็ลบคมมาแล้วนะครับผม ลบคม สำหรับงานเสื้อลูกลูกค้าสั่งทำได้นะครับ มีกับทุกรุ่นเลยนะครับสั่งขนาดได้เลยนะครับ ว่าจะเอาไซส์ไหนนะครับตีปอกคว้านนะครับผมเนี่ยครับ วันนี้ก็เพียบเลยนะครับ ยังไม่รวมที่เอามาให้อีกนะครับผมยังไม่ได้ทำอีกหลายตัวเลยนะครับ วันวันหนึ่งก็ทำประมาณสิบกว่าชุดแล้วครับตีปอกคว้านนะครับฝาก็ห้าถึงหกฝานะครับข้อเหวี่ยงก็สามถึงห้าตัวนะครับผม แค่นี้ครับก็เพียงพอต่อหนึ่งวันแล้วครับผม เกินกว่านี้ก็ทำไม่ทันแล้วครับ ก็เร่งให้ทุกชุดนะครับอะไหล่ต่างจังหวัดนะครับ ทั้งส่งมาทำแล้วก็ซื้อขาดนะครับผม หน้าร้านวันหนึ่งก็ลูกค้าช่างหลายช่างนะครับ รอกลับกันเลยก็มีครับบางคนก็ ทิ้งไว้ให้ก็มีนะครับผม อันนี้เราก็ทำการขัด ขัดลื่นนะครับ น่ายังอีกเยอะครับ เพราะว่าผมจะคว้านไว้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ อาศัยขัดเยอะๆให้หมดรอยครับจะได้ใช้งานนานๆนะครับ นี่ก็ลูกสูบหัวนูนนะครับ นูนกลางนิดหน่อยครับเนี่ยครับ ก็สังเกตว่าจะหมุนลื่นๆเลยเพราะว่ากลางมันนูนเหมือนลูกข่างเลยนะครับ อ่า ถ้าหัวมันเรียบสนิทมันก็จะหมุนไม่ได้แบบนี้นะ อ่าอันนี้หัวนูน เวลาจุดระเบิดมันก็จะจุดจากสูงลงมาต่ำนะครับ ข้างมันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ อ่าอันนี้ก็ได้แล้วนะครับ จะเก็บด้วยกระดาษทรายอีกหนึ่งครั้งนะครับ ให้มันเข้าแบบเนิร์ดๆตึงๆนะครับผมแล้วก็เก็บกระดาษทราย ในการขัดลูกนะครับเราจะปาดหัวหลบวาล์วมาเลยนะครับ ถ้าไม่ปาดหัวหลบวาล์วนะมันจะตึงมากนะครับพอไปปาดแล้วมันจะหลวมนะครับเราก็ปาดหัวหลบวาล์วมาก่อนนะครับ พอปาดหัวหลบวาล์วมาเสร็จปุ๊บเอามาใส่มันก็พอดีตามที่เราใช้งานนะครับผม ว่าเราต้องการขนาดไหนไซส์ไหนเราก็ปาดหลบมาให้พอดีเลยนะครับ มันจะได้ไม่หลวมครับเวลาขัดนะครับ ขัดลื่นก็จะนานนิดนึงนะครับ มันต้องลื่นจริงๆครับถ้าไม่ลื่นลูกมันจะเบรกครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ประกอบเสร็จแล้วก็จะแซดเลยนะครับ ไม่ค่อยมีใครรอ run-in หรอกครับเพราะว่ารอ run-in นานครับกว่าจะไล่น้ำมันเข้าที่กว่าจะอะไรครับ ก็ต้องการคว้านเสร็จอัดเลยนะครับผม ก็จัดให้ตามสั่งทุกชิ้นทุกชุดนะครับ นี่ครับผม ก็ แบบนี้ได้แล้วนะครับ แบบนี้ได้แล้วนะครับผม เนี่ยนะครับ มันจะค่อยไหลลงไปนะครับ ถ้าใส่ทางนี้ครับมันจะไหลลงไปเลยนะครับเพราะหัวมันหนักนะครับ ลูก แอล เค หัวจะหนักมากนะครับแต่ถ้าใส่ทางนี้มันจะต้องค่อยๆไหลลงไปนะครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะค่อยไหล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 ลงไปนะครับ อ่าอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ มาดูปอกกันครับผม นี่ครับ จะเงางามนะครับผม แล้วมันจะมีเส้นใยนะครับ เป็นลายไขว้อยู่ข้างในนะครับสังเกตนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็มือดำก็จะ smooth ไปเลยนะครับ อ่ามันจะ smooth ไปนะครับ ก็สนใจนะครับส่งมาทำได้นะครับผม อันนี้ก็เวลาประกอบก็หัวจะนูนแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จัดให้วันเดียวเสร็จเลยนะครับเสื้อลูกนะครับสั่งได้ทุกขนาดครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ